วันนี้นะครับพามาบุกตลาดปลาแม่น้ำสดๆ อันนี้ปลาอะไรอ่ะ วันนี้มีปลาอะไรใหม่ ๆ มาไหมจ๊ะสำลีญี่ปุ่นปลาบึกปลาดาบยังไงชะโด ปลาคังปลาดุกปลาไหลปลากระทิงปลาฉลาดปลากดเหลืองเป็นกบเป็นแคบหมูเหรออันนี้ปลาอะไรครับน้ำหมูป่า <laughs> ดูยังไงว่าของแท้ไม่แท้พี่ อย่างนั้นเอากระทิงมาก่อนดีกว่าผมว่า วันนี้นะครับพามาบุกตลาดปลาแม่น้ำสดๆเป็นๆและต้องบอกเลยครับว่าตลาดนี้นะครับเป็นตลาดที่แบบอยู่แทบจะสุดชายแดนไทยไปพม่าแล้วนะ อยู่อำเภอทองผาภูมิเลยฮะเพราะฉะนั้นจะมีปลาบางอย่างเนี่ยมาจากฝั่งพม่า ปลาบางอย่างมาจากแม่น้ำฝั่งไทย ที่สำคัญครับวิวคือโคตรสวยดูดิวิวสวยจริงๆไปไปลุยกันดีกว่ากับตลาดปลา เอาจริงคือแบบเป็นตลาดที่แบบลองดูดิวิวคือโคตรสวยอ่ะสวยจริงๆ แคบหมูเหรอแคบหมูทำไมทำอ๋อแต่มันต้องอีกนานใช่ไหมกว่ามันจะเป็นแคบหมู
จ้าสองวัน
อีกสองวัน
อันนี้วันหนึ่งพรุ่งนี้ได้กิน
อ๋อทำวันนี้พรุ่งนี้ได้กิน
จ้า
อ่าแสดงว่าผมต้องมาถ้าจะกินผมต้องมาพรุ่งนี้
อันนี้อันนี้ต่อวัน
อ๋อมีแล้วมีแล้วมีแล้วแคบหมูเหรออันไหนที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆเลย
อันนี้ทั้งหมดต่อวัน
ทั้งหมดคือทำวันต่อวัน
จ้า
เท่าไหร่จ๊ะ
หกสิบบาท
หกสิบบาท
ชิมได้เลยค่ะ
ดีไหมอันนี้อร่อยนะเค็มๆเหรอ
เอ๊ะ ไม่ไม่ไม่ต้องชิมดูก่อน
ต้องชิมเองนี่ไม่บอกด้วยไม่สปอยรสชาติด้วยนะฮะ
ชิมดิจ้า จ้าเวลาอร่อยก็ซื้อเยอะๆจ้า
ถ้าอร่อยกลับมาซื้ออีกนะ โอเคขอบคุณครับเดี๋ยวชิมเลยครับ
ชิมได้เลยค่ะ
กินแคบหมูจากหน้าเตาเลยดูดิ หอมมาก เริ่มต้นได้ดีมากเฮ้ยอร่อยจริง อันนี้คืออะไรจ๊ะ
นี่ปลาดาค่ะ
ปลาอะไรนะ
ปลาดา
ปลาดาบมันเป็นปลาแม่น้ำเหรอ
ปลาทะเล
มันปลาทะเลนะปลาดาบอ่ะอ๋อแต่มาจากฝั่งนู้นมาจากฝั่งพม่าอืมเอาไปทำอะไรได้ครับ
จ้ะ ชอบกินได้
ทอดกินเหรอต้องมีขึ้นซับให้นิดนึงขอบคุณครับ <laughs> อันนี้น่าจะทำยากแต่ว่าแปลกดีนะนี่ปลาดาบปลาดาบนะเฮ้ย เออมันคืออะไรอ่ะทำไมปลามันต้องอยู่อย่างนี้ใครรู้ใครรู้บอกหน่อยนะ หรือมันเป็นดีไซน์ เห็นไหม อ๋อเขาต่อกันมาไงได้ครับขอบคุณครับโอ้เอาจริงคือแบบ feeling ดีมากนะนี่เรามาตอนบ่ายๆยังแบบโอเคแดดอาจจะแรงนิดนึงนะแต่มันไม่ร้อนอ่ะคือขึ้นมาตรงนี้แล้วดูดิข้างบนภูเขายังมีหมอกอยู่เลยอ่ะสวยจัดสวัสดีครับปลาอะไรอุ้ยคุณแดนสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ปลาอะไรอ่ะเหมือนปลา
ปลาสำลีญี่ปุ่นจ้า
สำลีญี่ปุ่น
จ้ะ
มาจากญี่ปุ่น
อ๋อใช่แล้วค่ะปลาใช่ค่ะไม่ใช่ปลาบ้านเราปลาเมืองนอก
จริงเหรอ อ๋อ และถ้าแบบอยากได้ปลาแม่น้ำท้องถิ่นเนี่ยเขาต้องซื้อตรงไหน
นี่เลยค่ะโซนนี้เลยค่ะ
นี่เลยเหรอนี่ไงบุกคังปลาแม่น้ำนะครับซึ่งปลาส่วนใหญ่ก็คือเอามาจากตรงน้ำนี้เลยเหรอนี่ ปลาสดครับอันนี้คือมีปลาทั้งเป็นแล้วก็มีที่แบบแล่แล้วตัวไอ้พวกนี้นี่ตัวไซส์กี่โลครับ
ประมาณห้าโลหกโล
ประมาณห้าโลหกโล ปลาบึกปลาบึกมันมันจะเยอะหน่อยนะและปลาคังคือตัวนี้
ใช่ครับ
นี่ปลาคังปลาคังไซส์ใหญ่สุดมีไซส์อะไรครับวันนี้ปลาคัง
วันนี้มันจะอยู่อีกอ่างหนึ่งมันจะมีไซส์สามโล
อันนี้ไม่ถึง
อันนี้ไม่ถึงครับอันนี้โลกว่า
อ๋อโลเท่าไหร่จ๊ะ
ไซส์สามโลตัวเนี้ยโลกว่าอยู่ที่ร้อยเก้าสิบครับ
โลละร้อยเก้าสิบ
ถูกต้อง
ปลาเป็นเลยนะ
เป็นๆเลย
มันขึ้นจากไหนมาเนี่ย
ขึ้นจากเอ่อเขื่อน
เขื่อน
เขื่อนวชิราลงกรณ์ครับ
เขื่อนวัชรลงกรณ์อ๋อ
เขื่อนเขาแหละ
ก็คือแถวแถวเนี้ย
ใช่ครับ
ก็อยู่กาญจนบุรีเนี่ย
ใช่ครับ
ปลาเขื่อน
บริเวณนี้เลย
ตัวนี้ปลาทับทิม
ใช่ถูกต้องครับ
เป็นเป็นเหมือนกันอันนี้ปลาอะไรครับ
น้ำหมูป่า
<laughs> อันนี้ปลาหมูป่าหมูป่าแถวนี้เยอะใช่ไหม
แถวนี้ก็มี
ครับ
มาจากที่อื่นก็มี
มันดูยังไงว่าของแท้ไม่แท้พี่
แต่จะขอจากขนสามเส้น
ขนสามเส้นเออมันดูยังไงอะ
ใช่ครับ สังเกตดู
นี่เหรออ๋อคือขนมันจะต้องเป็น
ดูคนดัง ใช่ครับหนึ่งหนึ่ง
แง่งแง่งอย่างนี้นะและอันนี้เราเรียกหมูอะไร
ใช่ หมูเลี้ยง
หมูเลี้ยงแต่เป็นหมูป่าเลี้ยง
ป่า ป่า
แต่ถ้าหมูป่าแท้เนี่ย
ใช่
อุ้ยโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่ไม่
โทษครับ หลุดเลยต่อให้ครับต่อให้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
โอเคอ๋อนี่ไงอุ้ยชัดๆเลยเอาเวลาดูต้องดูอย่างนี้นะอันนี้ร้านพี่อะไรครับ
โจครับ
ร้านพี่โจนะครับนี่ใครอยากได้หมูป่าแท้ๆนี่เอาจริงถือว่าเป็นพ่อค้าที่แบบ
อันจริงๆมันก็มีทุกร้านแหละ
ทุกร้านแต่มันจะมีวิธีดูเนี่ยแหละราคาต่างกันเยอะไหม
ใช่ครับ ราคาเหมือนกันหมดครับ
ไม่หมายถึงว่า
หมายถึงราคาเดียวกัน
เอ้าเหรอหมูเลี้ยงกับหมูป่าอย่างเงี้ยราคาเดียวกัน
ใช่แล้วแต่คนชอบกัน
แล้วอันไหนอร่อยกว่า
แล้วแต่ผู้บริโภคถ้านิ่มๆต้องเป็นแบบนู้น
อ๋อหมูป่าเลี้ยงอ่ะจะนิ่มหน่อย
อ่าอันนี้จะกรุบๆจะแบบแก่ๆใช่คนตามเส้น
แต่ถ้าจะเอากรุบเลยเนี่ยต้องเอาหมูป่าไอ้สาม ขนสามเส้นเออเดี๋ยวผมขอเดินทัวร์ดูก่อนนะแล้วเดี๋ยวเดินย้อนกลับมาโอเคครับ
ได้ อ่าได้เลย ครับ
วันนี้เราจะหาปลาใหญ่ๆปลาแม่น้ำยักษ์ยักษ์
อันนี้ปลาดุกค่ะ
ปลาดุกจากไหนครับ
อันนี้ปลาเลี้ยง
ฟาร์มเนอะถ้าตัวใหญ่ขนาดนี้นะปลาปลาเลี้ยง
ค่ะอันนี้ปลาไหลค่ะ
ปลาไหล
ปลากระทิงก็มีนะคะปลาแม่น้ำ
ปลากระทิงเหรอเป็นไหม
ไม่เป็นแล้วค่ะ
อ๋อปลากระทิงเป็นปลาแม่น้ำ
ปลาแม่น้ำค่ะ อันนี้เขาเป็นปลาดำยิง
อ๋อมันจะดำอยู่ใต้ดินเหรอ
ไม่ใต้ดินนะคะ อยู่ในแม่น้ำค่ะ
เป็นปลาแม่น้ำปลากระทิงอุ้ยสีมันสวยจัง
ใช่ ถ้าบางคนไม่รู้จักก็เขาจะ
แล้วเอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ไปต้มโค้งค่ะ
อยากได้แบบเป็นๆอ่ะอันนี้มันแช่แข็งแล้วเนาะ
เป็นไม่ เป็นไม่มีถ้าเขาดำยิงแล้วมันจะตายหมดค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่จะดำยิงมา
ใช่
กบก็คือเป็นๆกบเป็นกบเป็นจะกระโดดออกมาไหมเนี่ยเฮ้ย
ใช่ จับได้ค่ะ
จับได้เลยเหรอ
จับได้ค่ะ
มันมันเชื่องขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เขาเราเลี้ยงเขาไว้ เขาก็ต้องเชื่อง
เฮ้ย อ่ะวางมือนะเอ้ยเอ้ยอ่ะมาครับ โอเคเอ้ยมันลื่นมันลื่นมันลื่น
นี่
คีบตรงเอวหายไป
ตรงนี้นะ
เนี่ยค่ะ เนี่ย
เออจับไป
เนี่ยค่ะ จับแบบเนี้ยค่ะ
อ่าโอเค
เนี่ยจับ
นี่ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะ
นี้ยังเล็กค่ะ
วันนี้ปลาแม่น้ำอะไรเป็นๆที่ใหญ่ที่สุดที่ร้าน
ปลาแม่น้ำวันนี้ไม่มี ถ้าปลาครั้งนี้มันก็จะเป็นปลาเลี้ยงกระชัง
อ๋อปลาคังก็เลี้ยงกระชังเหรอ
ใช่ค่ะ
เราดูยังไงว่าแบบปลาเลี้ยงหรือปลาปลาไม่เลี้ยง
ถ้าปลาธรรมชาติผิวมันจะนวลหางจะแดง
อันนี้คือปลา
ปลาเลี้ยงกระชัง
ปลาเลี้ยงกระชัง
ใช่
เฮ้ย
อันนี้เลี้ยงกระชังค่ะ
อันนี้เลี้ยงกระชังอ๋อปลาคังนะ
ใช่
อย่างนี้โลเท่าไหร่จ๊ะ
ไซส์นี้โลกว่าโลละร้อยเก้าสิบ
โลร้อยเก้าสิบอ๋อราคาก็จะเป็นราคามาตรฐานนะ
ค่ะใช่ ราคามาตรฐาน ถ้าสอง
วันนี้ผมอยากได้ปลาและปลาธรรมชาติมีใครมีไหมวันนี้
นี่ก็ปลาชะโด แล้วก็ตัวนี้สามโลกว่า
โอ้โอ้ย
อันนี้สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้สามโลกว่า
สามโลกว่า เฮ้ยมันมันเชื่องจังอะ
ก็ปลาเลี้ยงกระชังไงคะ
เฮ้ย เดี๋ยวนี่ปลาหรือแมวเนี่ย มันมันเชื่องยังอะ โอ้เออตัวเขาลื่นๆเนาะเออรูปเป็นแมวเลยอะ
จับได้ค่ะ
เดี๋ยวผมขอเดินหาปลาธรรมชาตินะวันนี้ตั้งใจแบบมาปลาธรรมชาติเลย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็น่าสนใจอยู่นะสำหรับมื้อนี้ถ้าสมมุติ
อ่า
ถ้าหน้าฝนในธรรมชาติเยอะ
อ๋อต้องมาหน้าฝนถ้าอยากได้ปลาธรรมชาติอ๋อ
ปลาชะโด
เฮ้ยอุ้ย
อันนี้ชะโด
ทาโดพวกนี้ตกเอาเนาะใช่ไหมนี่
ใช่ ที่ร้านนี่จะมีปลาธรรมชาติก็คือชะโดกับกระทิงสองอย่าง
กระทิง
ถ้าตอนที่เขาปล่อยลูกเนี่ย
หน้าอย่างดุ
อันนี้ลูกมัน
อันนี้คือไซส์ลูกแล้วนะเนี่ย ถ้าวันนี้ผมอยากเอาปลาไปทำกินแนะนำอะไรอ่ะ
กินอะไรหนู
เหรอคะก็มีปลาคังกับปลากระทิง
คังกับกระทิงนะ
ใช่
อ่ะอย่างนั้นเอากระทิงมาก่อนดีกว่าผมว่า
ต้มยำอร่อยมากลูก
ก็ต้มยำปลากระทิงอันนี้ปลาอะไรครับปลาฉลาดชื่อปลาฉลาดจริงๆเหรอทำไมถึงชื่อปลาฉลาดอ่ะไม่เคยได้ยินปลาฉลาด
จ้ะก็ตัวแบนๆนะจ๊ะ
อ๋อเขาเขาไปกินไหมหรือว่าเขาไปทำอะไร
อันนี้เขาจะไปขูดเป็นเนื้อปลากายจะเป็นตัว
อ๋อไปขูดนี่นะปลาฉลาด
จ้ะ
มันก็คล้ายๆปลาแบบปลากายไหม
ปลากายจะมีจุดฉลาดจะไม่มีจุด
อ่าแต่มันทรงมันคล้ายๆกันนะ
ใช่ปลาปลาฉลาดจะไม่ใหญ่มากปลากายจะใหญ่
ปลากายตัวตัวใหญ่ใช่ไหมปลาฉลาดคือโตเต็มที่เท่านี้แหละ
ใช่จ้ะ ก็เต็มที่ก็ประมาณสี่นิ้วจ้ะ
อ๋อและอันนี้ปลาอะไรปลากดเหลืองคือไหนตัวไหนอันนี้ปลาธรรมชาติเหรอขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยเอาตัวใหญ่สุดเลยโลเท่าไหร่อ่ะ
ตัวใหญ่โลละร้อยเก้าสิบจ้ะ
โลละร้อยเก้าสิบปลาธรรมชาติ มาจากเขื่อนนะครับ
ใช่ครับเนี่ยตัวมันจะเหลืองนะมันจะต่าง
เออทรงมันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เรียกปลาอะไรนะ
ตรงโคตรเหลือง
ปลากดเหลืองอย่างนี้ตัวกี่โลครับ
เกือบสองโลอ่ะ
เกือบสองโลเนื้อมันต่างจากปลาคังเลี้ยงไหม
ใช่ชอบอ่ะ
อันไหนมันหนึบกว่า
แล้วแต่ก็ชอบบางคนเขาชอบ
อ่ะผมลองอันเนี้ยผมเอาเนี้ยเอามามามาธรรมชาตินะตัวนี้ธรรมชาตินะเดี๋ยวผมเอาไปให้ร้านเขาทำอ่ะ เขาน่าจะทำเป็นไหมหรือว่าเราควรจะทำไปให้เลย แล่ไปเลยนะโอเค แล่ฟรีเหรออ๋อบริการแล่ฟรีนะครับปลากดเหลืองเออได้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 ปลาแปลกๆเดี๋ยวผมเดินมาเอานะอันนี้ปลาอะไรจ๊ะ
ปลาคัง
อ๋อคังธรรมดาเลยใช่ไหมคังคังเลี้ยงเหรออันนี้คัง
คังเลี้ยงค่ะเลี้ยง
คังเลี้ยงเนื้อมันต่างกับไอปลากดไหม
ถามเนื้อต่างไหมเนื้อไม่ต่างกันพี่มันเป็นที่ตัวปลามากกว่าแต่อันนั้นมันจะเป็นปลาปลาแม่น้ำ
อ๋อ ครับ
ที่มาพี่ไม่ได้เจอบ่อยๆนะคะ
อย่างนี้เหรอปลากดเหลืองอย่างเงี้ยไม่เจอบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ บ่อยนะคะ
แต่ถ้าพวก
ถ้าอย่างเนี้ยปลาคังเนี่ยพี่มาเจอทุกวัน
อ๋อเพราะมันเป็นปลากระชัง
ใช่
อ่า โอเค โอ้เขาก็มีบริการแล่เลยอ๋อก็แล่เนื้อไว้เลยวันนี้มีปลาอะไรใหม่ๆมาไหมจ๊ะปลาธรรมชาติมีไหม ปลาคังปลาคังเป็นปลากระชังใช่ไหมมีมีอย่างอื่นเพิ่มมาด้วยไหมครับ ไม่มีเลยนะทุกร้านก็จะมีปลาคังนะครับเป็นแบบมาตรฐานของที่นี่เลยเพราะว่าแบบเป็นปลาแม่น้ำแถวนี้แล้วเขาก็เลี้ยงไว้ในกระชังก็จะขึ้นอยู่กับไซส์ละจะเอาโลสองโลสามโลเลือกเอา จากตลาดนะครับเราขับรถมาไม่ถึงห้านาทีเราก็จะมาถึงร้านนี้นะครับเราก็ search ดูเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราอยากจะกินเหลือเกินปลาเขื่อนที่ว่าเจ๋งสุดๆนะครับก็เจอร้านนี้ชื่อร้านเนี่ยบอกเลยว่าขายปลาเขื่อนแน่นอนเพราะว่าชื่อร้านร้านปลาเขื่อน แอดทองผาภูมิเดี๋ยวเราไปดูกันนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับอันนี้จริงๆบางร้านเนี่ยเขาอาจจะไม่อนุญาตนะเดี๋ยวเราจะลองไปขอเขาดูนะครับเพราะว่าไอ้ปลาสองตัวนี้มันเป็นปลาหายากแล้วก็ถ้าสมมุติว่าที่ร้านเขาไม่มีเนี่ยเราจะขอให้เขาทำให้แล้วก็คิดค่าทำส่วนอาหารอื่นๆเนี่ยเราสั่งเต็มที่ไม่อั้นอยู่แล้วเดี๋ยวเราลองไปดูกันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมมีเรื่องรบกวนนิดนึงครับผมดันไปได้ปลาแปลกๆมาสองตัวครับ
ค่ะ
ที่ร้านมีไหมปลากระทิงมีไหม
วันนี้ไม่มี
อ่า ไม่มีถ้าสมมุติผมเอาให้ทำแล้วคิดค่าทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ปกติได้ไหมจริง
ปกติได้ค่ะ
เอาปกติก็ได้นะโอ้โหร้านนี้ใจดีโอเคแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นปลากดเหลือง
ค่ะ
เป็นปลากดธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
มีไหมที่นี่
มีค่ะแต่แต่วันนี้หมดแล้ว
ปกติมีค่ะ วันนี้หมดแล้วค่ะ
อ๋อนี่ก็ไม่มีอีกอ่ะอย่างนั้นผมฝากทำเลยครับสองอันทำเมนูอะไรดีอ่ะ
ค่ะ อันนี้ปลากดเหลืองเนี่ยจะฉู่ฉี่หรือต้มยำก็ได้ค่ะ
กระทิงอ่ะกระทิงก็ต้มยำไหม
ต้มยำค่ะ
กระทิงต้มยำอีกอันนึงเอาเป็นฉู่ฉี่แล้วกัน
ได้ค่ะ มีฉู่ฉี่ผัดฉ่าหรือว่าผัดเผ็ดก็ได้ค่ะ
มันแบ่งเป็นสองเมนูได้ไหมเพราะมันตัวใหญ่อยู่นะ
ได้ค่ะ ตัวใหญ่อยู่ค่ะ
ตัวประมาณเกือบสองโลพี่ว่าร้านพี่อะไรอร่อย
ค่ะ ก็ได้
อ่า อ่ะ
<laughs> ความอร่อยอยู่ที่คนชอบค่ะ <laughs> ชูชีมก็จะเป็นแบบใส่กะทิอะค่ะ
โอเคอ่ะอย่างนั้น อย่างนั้นผมเอาเป็นผัดชาดีกว่าเออผัดฉ่าปลากดเหลืองเนาะแล้วก็ต้มยำ
ปลากระทิง
ปลากระทิงแล้วเดี๋ยวที่เหลือขอสั่งที่โต๊ะนะ
ได้
สั่งแบบ
ทำได้สองเมนูนะคะ
อ๋อสองเมนูเหรอ
ค่ะ
อ่ะอย่างนั้นพี่จัดเลยเป็นชูชีกับ
ค่ะชูชีก็ได้นะคะ
ชูชีกับผัดฉ่ามีอาหารป่าด้วยไหม
ค่ะ มีค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
มีเก้ง มีกวาง มีหมูป่า
นี่ครับเมนูที่เขาแนะนำแกงคั่วหอยขมเอาผัดเผ็ดเก้งอ่ะกวางแดดเดียวเอาหมูป่าผัดเผ็ดด้วยยำผักกูดแล้วก็ยำถั่วพูมีอะไรแนะนำอีกฮะจัดมาเลยครับ
มีปลาบึก
ปลาบึกมี
มีปลาชะโด
ชะโดชะโดทำอะไรกินเป็นคาวไหม
ไม่ไม่ไม่ขาวค่ะเอ่อถ้าเป็นผัดพริกไทยดำเราจะเอาไปทอดกรอบค่ะ
ไม่ขาว
จัดมาครับฟังแล้วหิวเลยโอเคอ่ะประมาณนี้ครับผมอ่า
ได้ค่ะ
โอเคได้ครับ ฟ้าบ เรียบร้อยครับผมอาหารนี้บอกเลยว่ากลิ่นดีมากแล้วก็นี่นะครับคือในที่สุดเนี่ยไอ้ปลากดเหลืองเนี่ยผมก็เลยคิดได้ว่าแบบเฮ้ยถ้าเราอยากจะชิมเนื้อของเขาชิม texture ของเขาจริงๆเนี่ยมันควรจะทำอะไรให้แบบ process น้อยที่สุดก็เลยขอเป็นแบบลวกจิ้มเลยอ่ะเนี่ยลวกจิ้มมาแบบนี้เลยนะครับดูดิแล้วดูเนื้อดู texture ดิดีมากผมจะลองกินแบบเปล่าๆเลยนะไม่ปรุงเลย เออคือเนื้อมันก็คล้ายปลาคังนะแต่แบบมันมันอาจจะแบบไม่ได้มีคอลลาเจนอะไรเยอะมากขนาดนั้นน่ะอาจจะด้วยที่เป็นปลาธรรมชาติด้วยแหละนะ เราลองใส่แบบน้ำจิ้มหน่อยน้ำจิ้มสูตรของทางร้านเขานะโอ้ร้านนี้ใจดีมากทำให้ มีออกมาเบ็ดเสร็จเลยอย่างเงี้ย ปุ๊บ อืม เออใส่น้ำจิ้มนี่ดีเลยน้ำจิ้มเขาก็แบบไม่ได้เป็นแบบสไตล์น้ำจิ้มซีฟู้ดนะแต่มีขิงมีพริกมีเต้าเจี้ยวเออนัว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 โอเคเลยแล้วก็ไอ้ปลากดเหลืองเนี่ยสรุปทำมาได้สามจานเลยครับมีทั้งลวกจิ้มแล้วก็อันนี้ทำเป็นแบบชูชีนะแต่เนื้อมันดีมากนะเนื้อมันแบบฟูฟูกินไปแล้วมันแบบละลายค่อยๆเคี้ยวในปากดีมากจริง อืม ดีจริงเดี๋ยวรออีกหนึ่งเมนูนะระหว่างที่เรารออีกหนึ่งเมนูนะครับเมนูปลากระทิงนะครับเอาไปต้มยำนี่ไฮไลท์ตรงนี้เลยครับนี่ปลากระทิงซึ่งปกติทางร้านเนี่ยก็จะมีด้วย
ใช่ค่ะ
แต่วันนี้หมดแล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้หมดหลายอย่างเพราะเรามาช้านะสามโมงสี่โมงเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าถ้าลูกค้าจะทานโทรโทรมาจองเราก็จะเตรียมไว้ให้ค่ะ
ปกติมีปลาแม่น้ำกี่แบบที่นี่ครับ
มีหลายแบบค่ะเอ่อปลานิลปลายี่สกปลาคังปลาแรดค่ะ
ปลาชะโด
แล้วแล้ว ค่ะปลาชะโดปลาช่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลาคังปลากดปลาบึก
ค่ะ
มีหมดเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ปลากาย
ปลากายแล้วเดี๋ยวเรามีอะไรมาอีกครับเออมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหก็คือเอาง่ายๆว่าสารพัดปลาแม่น้ำนะครับสมชื่อร้านเลยอันนี้ปลาอะไรครับ
ชะโดพริกไทยดำค่ะ
โอ้นี่ไงชะโด ชะโดมันจะมีมีกลิ่นเฉพาะตัวนิดนึงไหมเราก็เลยต้องเอาพริกไทยดำกบไป
ใช่ค่ะ
นะนะโอเคฝากไว้หนึ่งร้านแล้วกันนะครับปลาเขื่อนแอดทองผาภูมิรสชาติจัดจ้านสะใจมากแล้วก็ถ้าใครอยากกินปลาเขื่อนแบบพิเศษพิเศษนะแนะนำโทรมาจอง book ไว้ก่อนเพราะว่าวันนี้อยากจะกินผักกูดผักกูดยังหมดเลยนะฮะร้านนี้ก็ขายดีขายดีแล้วก็เป็นร้านแบบถ้าดูในรีวิวนะร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่แบบดังสุดร้านหนึ่งในทองผาภูมิแวะมากันได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมชิมปลาชะโดหน่อยนี่ไอปลาชะโดไอตัวบึ้มบึ้มอ่ะที่เมื่อกี้เราเจอที่ตลาดเนี่ย อืม อืมเนื้อมันจะ firm firm แต่พอผัดพริกไทยดำนะมันก็อร่อยนะอืมปกติปลาชะโดเราไม่ค่อยกินกันนะนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับหรือว่ามีร้านไหนแนะนำที่กาญจนบุรีนะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะได้มาลุยกันต่อกับกาญจนบุรี กวางแดดเดียวกับแก้มชั้นดีหมูป่าผัดเผ็ดเฮ้ยกองพิสูจน์หลักฐานครับลองดูหน่อยฮะว่าอันนี้ผลสามเส้นเปล่าสามเส้นเหรอสามเส้นถึงว่าอันนี้ผมว่า
ดูไม่ทันแล้วแป๊บนึง
เฮ้ยแหม่แน่เนี่ยเราก็ได้อยู่